มาเปิดร้านพี่น้องมื้อนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเปิดร้านเนาะพี่น้อง เปิดร้านแล้วแล้วพี่น้อง สิกลับแล้วเนาะพี่น้อง
แล้วเขาบอกว่าต้องแชร์ให้เขาสอง
โบ้เบ้พี่น้อง ทาวเวอร์เนาะ เสื้ออยู่ร้านเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อ
ตัวเล็กเหมือนเธอไง
ทำได้ครับ เจ๊อ้วนเฮาจัดร้าน โอ้ย ทีมงานกินนั่นพิซซ่ามื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาบอกว่า โอ้ กินแบบบ่สนพระสนหยังเลยเนาะ เขาว่า <laughs> กินพิซซ่ามื้อนั้นเด้ กินแบบบ่สนเทพสนหยัง เทวดาหยัง เขาว่า <laughs> เขาบอกให้เจ้าเนี่ย เขาบอกให้เจ้านะ
ว่าสิพอดีนะ
เออ
โอ้ย จะพ่อบอกไปนะ
ไปร้านของไหว้กันนะพี่น้อง นี่เสื้อพี่น้อง
แม่ค้านะ แม่ค้าคนงาม
อ๋อ แม่ค้าคนงาม
สบายดี
สบายดีก็บ่ยกมือเจ้าก็ได้เนาะ เออ เปิดร้านแล้วก็กลับไปโรงพักแล้วพี่น้อง กลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ร้านสีหนุ่มขายเสื่องแล้วนี่พี่น้อง ไปเลยอ้วนเด้อ โอ้ เบรกเงียบกริบเลย ชั้น 2 พี่น้อง ชั้น 2 ชั้น 2 โซน B โซน B นะพี่น้อง บ่ได้ใส่ผ้าปิดปากมามื้อนี้ ลืมไป นี่สาวเซเว่น โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สีหนุ่มบ่าวลาวก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สีหนุ่มสิไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะ สิกลับไปเฮ็ดงานโรงพักต่อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบาย